นะครับ วันนี้ก็จะมาทำอะไรกินแบบง่ายๆนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร จะบอกว่าสุกี้ก็ไม่เชิงเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เราทำตามวัตถุดิบที่เรามีนะครับ คือตอนเนี้ย วันก่อนผมไปซื้อนี่ไว้แล้วก็เป็นเส้นเล็กอะ เป็นเส้นเล็กที่เขาทำก๋วยเตี๋ยวอะคืออยากกิน texture เส้นเล็กอะ ก็เลยซื้อมาแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ก็ยังไม่ได้นั่นก็คือ เอามาเนี่ยเอามากิน เดี๋ยววันนี้ก็คือจะลวก แล้วก็กินเป็นเหมือนกินคลุกน้ำมันแล้วก็กินเป็นข้าว แล้วก็วัตถุดิบตรงนี้ก็จะมีสาหร่ายวากาเมะที่สั่งมาจาก Shopee นะ แช่แล้วก็ได้เยอะเลย แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเต้าหู้ดูดซุป นี่ตัวนี้ก็อร่อยดีนะ ชอบกินก็เอามาแช่น้ำก่อนที่จะทำ อันนี้สำคัญมากนะครับ คือถ้าไม่แช่เนี่ยต้มยังไงก็ไม่นิ่ม นะฮะแล้วก็จะมีกลิ่นด้วยถ้าเราไม่แช่แล้วบีบน้ำออกนะ แล้วก็อันนี้มีเป็นผักกาดขาว อันนี้ซื้อเป็นหัวหัวไว้แล้วก็มา ฉีกกินนะครับ วันละ3แผ่นอะไรเงี้ย แล้วก็หมูหมัก หมูหมักอันนี้ก็คือหมักทิ้งไว้ ก็มีซีอิ๊วขาวอะไรเงี้ย ซีอิ๊วขาวพริกไทย ซอสฝาเขียว มีเหล้านิดหน่อย น้ำมันงาอะไรเงี้ย ก็ผสมไป นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนหลักก็จะเป็น มีโปรตีนนะครับ แล้วก็มี vegetable มีวิตามิน มีอันนี้โปรตีนเหมือนกัน แล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตตัวนู้น แล้วก็มีตัวผักนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มนะฮะ ตัวนี้ก็จะใช้ ผมก็จะทำเตรียมมานะครับ คือตู้เย็นเราอยู่อีกที่หนึ่งนะ เราก็จะเตรียมวัตถุดิบมา ในนี้ก็จะประกอบไปด้วย น้ำจิ้มสุกี้นะครับ แล้วก็เป็นน้ำจิ้มหม่าล่า แล้วก็บีบมะนาว แล้วก็หั่นพริกขี้หนูลงมานะครับ ประมาณ 3-4 เม็ดเนี่ย ก็ได้ถ้วยประมาณนี้เล็กๆนะครับ แล้วก็น้ำซุปก็ทำจากตัวนี้นะ เดี๋ยวจะทำนี่ ตัวนี้ใช้ดีนะ ฟ้าไทยเนี่ย เขาบอกว่าใช้ก็คือ1ช้อน ผมจะใช้1ช้อน แล้วก็น้ำประมาณลิตรหนึ่ง 600 600-700 ml เนี่ยก็ประมาณหม้อเขาจะประมาณนี้ เท่าฝ่ามือก็จะพอดีแหละ ใส่แค่ตัวนี้นะครับ น้ำซุปฟ้าไทยเนี่ย แล้วก็ผสมน้ำนะฮะ ต้มให้เดือด แล้วก็ใส่ผัก ตัวนี้ไปเพื่อให้ผักขาวก่อนนะ วิธีการผักเราจะใส่สีขาวก่อนเพื่อให้มันหวาน ต้มทิ้งไว้ก่อนมา แล้วก็ค่อยๆใส่อย่างอื่น ส่วนประกอบลงไปนะครับ แล้วก็กินกับเส้นลวก เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ก็หลังจากที่เรา เตรียมวัตถุดิบต่างๆเสร็จแล้วนะ ผมก็ผงใส่แล้วก็น้ำใส่ เราก็จะต้มนี้ไปก่อน ต้มผักกาดขาวที่อยู่ช่วงล่าง ผักกาดเราจะแบ่งเป็น2ส่วนนะ ส่วนที่เป็นสีขาวกับส่วนที่เป็นสีเขียว ในส่วนที่เป็นสีขาวมีความแข็งแล้วก็มีความกรอบเนี่ย เราจะต้มลงไปก่อนเลยนะครับ เพื่อให้เขาดึงรสหวานออกมาบ้างนะฮะ แล้วก็จะทำให้ความสุกเนี่ยมันขึ้นพอๆกันนะ หลังจากนั้นเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเดือดเสร็จแล้วเราก็ต้มไปสักระยะหนึ่งแล้วก็ดูนะฮะ ดูความใสของผักเนี่ย ถ้าผักเขาเริ่มที่จะใสประมาณนึงแล้วก็หรี่ไฟนะครับผม ผมก็จะลดไฟลงมาหน่อย แล้วก็จะใส่ตัว ผักขาวที่เหลือลงไปนะครับ นี่ น้ำก็จะนิ่งเพราะว่า มันมีการดึงอุณหภูมิลงนะฮะจากการที่ผักเย็นๆลงไปแล้วก็น้ำร้อนๆอยู่ พออุณหภูมิตกมันก็จะหยุดเดือด ประมาณนี้นะครับแล้วก็คอยเฝ้าดูนะฮะว่าให้เขา มีเดือดปุดๆเมื่อไหร่แล้วก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปนะง่ายๆประมาณนี้ เมื่อขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะฮะขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ตัวของเนื้อสัตว์ลงไปแล้ว นะครับ อันนี้ก็เตรียมก่อนนะฮะเนื้อสัตว์ก็จะเป็นเนื้อหมูตรงนี้ที่หมักเอาไว้ นะครับเดี๋ยวพอผักเดือดรอบแรกอ่ะแล้วเราก็จะใส่หมูลงไปเลย แต่เนื้อหมูเนี่ยนะฮะเราก็จะไม่ได้แบบว่าจะใส่แบบ ลงไปแล้วก็รอให้เขาเดือดนะอันนี้จะมีเทคนิคนิดนึงเดี๋ยวจะบอกให้ดูนะฮะว่าทำให้หมูสุกแบบพอดีเนี่ยหวานๆเนี่ยทำยังไงเดี๋ยวรอให้น้ำเริ่มเดือดอีกสักนิดนึงเพราะว่าช็อตต่อไปนี่จะเป็นช็อตให้ผักใบเขียวสุกละ นะครับผมตรงนี้จะแก้ปัญหาเรื่องของกลิ่นเหม็นเขียวนะครับใครที่ไม่ชอบรับรองว่าทำแบบนี้หวานแน่นอนซุปนะครับผม รอแป๊บหนึ่งนะเนี่ยครับเริ่ม มีฟองอย่างนี้เสร็จแล้วนะฮะเราก็ จะปรับไฟขึ้นมานะ ก่อนใส่เนื้อสัตว์นะครับก็เราจะเน้นให้น้ำเขาเดือดนะครับผมประมาณหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเราก็จะ ใส่เนื้อสัตว์ลงไปเลยนี่ใส่ไปตรงที่มันเดือดนะครับเขาก็จะ หยุดเดือดนะฮะ อุณหภูมิก็จะตกลงนิดนึงนะครับเป็นธรรมดา ของการ ใส่นะครับนี่ครับเห็นไหมฮะ อุณหภูมิจะนิ่งแล้วใส่ได้เลยนะครับนี่เทลงไปเลยโอเค เรียบร้อยใส่หมดแล้วนะครับ กระจายครับกระจายตัวนี้กระจายตัวเนื้อสัตว์ นะครับให้ทั่วนะครับเพื่อให้เขาสุกพร้อมกันนะครับแล้วเราก็จะได้เบาไฟเมื่อกระจายตัวเสร็จแล้วนะฮะสีแดงมันหายหมดแล้วเราก็จะใส่ตัว สาหร่ายวากาเมะนะครับโรยลงไปเลย นะครับขั้นตอนนี้ อันนี้จะแป๊บเดียวแล้วนะ หลังจากนี้ฮะก็จะได้ทานแล้วนี่ ปึ๊บสุดท้ายครับวากาเมะใส่ลงไปโอเค นะครับ พอริมเริ่มเดือดแล้วนะฮะหมูก็จะสุกพอดี นะครับอันนี้เสร็จแล้วฮะ ประมาณนี้นะครับแล้วปิดฝานะครับ อุปกรณ์ที่เราเตรียมทำเนี่ยก็คือฝามันจะต้องมีนะ ต้องมีฝาที่ปิดได้พอดีเพราะว่าจะได้กักอุณหภูมิไว้นะครับให้เขาสุกประมาณนี้ แล้วก็ปิดแก๊ส ถือเป็นการเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวซุปนะครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็มาลวกเส้นแล้วก็พร้อมทานได้เลย โอเคครับเทคนิคการลวกเส้นนะครับก็คือเราตั้งน้ำให้เดือดอย่างนี้เลยนะฮะ พอน้ำเดือดเสร็จแล้วเนี่ยเราเอาเส้นใส่ลงไปเลยครับ ปึ๊บเสร็จแล้วปิดแก๊สเลยนะฮะนี่แต่ว่าเส้นเราเนี่ยเราต้องแช่น้ำมาก่อนนะ แช่น้ำมาก่อนนะครับแล้วก็ใส่น้ำเดือดแล้วก็ปิดแก๊สเลยปริมาณน้ำเนี่ยก็ให้กะว่าจะท่วมเส้นพอดี หลังจากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปน็อกน้ำเย็นนะฮะแล้วก็พร้อมทานได้เลยนะครับเสร็จแล้วฮะเส้นนะครับไม่ต้มเส้นนะเพราะว่าจะทำให้เละ ก็หลังจากที่ลวกเส้นเสร็จแล้วนะครับผมก็เอาขึ้นจากน้ำนะ นี่ฮะแช่น้ำเย็นที่น็อกน้ำเย็นเมื่อกี้เสร็จแล้วแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงนะฮะเพราะว่าอยากให้เขามีสีสันนิดนึงนะถ้าใครเนี่ยอยากให้ perfect เลยนะก็แนะนำให้มีน้ำมันกระเทียมเจียวเนี่ยใส่ลงไปรับรองหอมแน่นอนอันนี้ก็คือเห็นไหมอันนี้ไม่ได้ใส่น้ำมันนะฮะเส้นก็จะไม่ได้ติดก็คือเคล็ดลับก็คือ1แช่เส้นก่อนนะฮะเพื่อที่จะล้างนะฮะ ตัวเส้นแล้วทำให้เส้นเขาชุ่มชื้นให้มีน้ำอยู่แล้วพอเราลวกเนี่ยก็คือเราใส่ลงไปน้ำเดือดเนี่ยเสร็จแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยเราไม่ต้องแบบต้มเขาลวกเขาอะนะ แล้วก็มาทานกันนะครับนี่ครับมาดูพระเอกของเราดีกว่านี่ ว้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็จะ perfect มากเลยนะถ้าเรามีผักโรยนะฮะต้นหอมผักชีอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครมีก็อันนี้ก็เป็นแนวแบบกินง่ายๆอยู่หอนะ นี่ครับเห็นไหมหมูเขาก็จะแบบว่าจะไม่ได้สุกจนแข็งนะจะพอดีอย่างที่ผมบอกนะครับสำคัญคือต้องมีหม้อปิดฝาไว้นะ ก็ไปหาซื้อใน Shopee Lazada ว่ากันไปนะ นี่ครับ เต้าหู้ดูดซุปนะโอ้โห กินก็เนี่ยง่ายๆครับก็คือเนี่ย จิ้มกับน้ำจิ้มที่เราเตรียมไว้นะฮะนี่ น้ำจิ้ม ง่ายๆครับแล้วก็ทานคู่กับเส้นนะฮะที่เราเตรียมไว้นี่ อย่างนี้เลยรับรองครับโหอร่อยแน่นอนครับ โห นะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ